ที่จังหวัด ว่าจะเป็นรุ่น รวยรวมนาคา นั้นก็ เต็มไปด้วยศรัทธา ซึ่งชาวจังหวัดนครพนมได้รู้กันดี ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่อาราม สิ่งที่ปกปักรักษาชาวนครพนมอยู่ ให้มีความร่มเย็นและเป็นสุขจนถึงปัจจุบันนี้ ต้องเอ่ยถึงองค์พระบรมธาตุองค์พระธาตุพนม ตลอดทั้ง วัดมหาธาตุ วัดธาตุท่าอุเทนตลอดทั้ง พระธาตุต่างๆที่ศักดิ์สิทธิ์ปกเกตคุ้มเกล้า ล้วนมีองค์นาคา องค์พญานาคที่คอยปกปักรักษา และที่สำคัญลุ่มแม่น้ำโขงของเรา ก็ยังมีองค์พระยาสัตนคราชพระยานาคถึง7 เศียร และปัจจุบันนี้ผู้ว่าท่านที่38ผู้ว่าท่านที่39ก็ได้สร้างอนุสาวรีย์รูปปั้น สิ่งที่เป็นถาวรวัตถุที่งดงามอันเป็นพุทธศิลป์ที่ทรงคุณค่า ได้สร้างองค์พระยา ศรีสัตนคราช องค์พระยานาคเจ็ดเศียรที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้เราท่านทั้งหลายชาวนครพนมได้ให้ความเคารพศรัทธา อันมีนามว่าพระยาศรีสัตนคราช และในครั้งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านปรัชญาอ่อนเพชรวรากร ได้นำพวกเราชาวนครพนมได้สร้างหอพระองค์ใหญ่ สร้างหอพระองค์ใหญ่ด้วยบารมีธรรม องค์พระยานาค โดยได้มอบหมายให้บริษัทคชาวุธหรือว่าอาจารย์เล็กขอนแก่นผู้เป็นศิษย์เอกก้นกุฏิของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโท ได้เมตตาดำเนินงาน ให้ชาวนครพนม ได้มีสิ่งที่เป็นมงคลได้ระลึกนึกถึงในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและองค์เทวาอารักษ์ ในมณฑลพิธีนี้ ตลอดทั้งพระมหาเถระรูปสำคัญแห่ง วัดพระธาตุหมื่นหินท่านพระครูวุฒิปัญญาวิสิทธิ์ และหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตานุเคราะห์เทพเจ้า ลุ่มแม่น้ำโขงองค์ปัจจุบันขอถวายการต้อนรับท่านพระครูวิพัฒน์สิริคน หลวงปู่คำไหลปริสุทธโธที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครพนม เมตตานุเคราะห์ยังมณฑลพิธีหลวงปู่ไหลมาแล้ว เมตตาบารมีปริสุทธโธแห่งเมืองนครพนม เจติอาจารย์ผู้มากด้วยเมตตา หลวงปู่คำไหล พระมหาเถระวัย 80 กว่าปี พุทธวันนี้ท่านผู้ว่านิมนต์มาไม่แต่รูปขังๆนั่นนี่ หลวงพ่อเจ้าคุณสุริยันมาปฏิบัติธรรมที่เมืองปาปากครับ เป็นศิษย์พุทธาคม ของมหายันแห่งลุ่มแม่น้ำโขง